สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับ Kangpikbin ช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาส่งต่อความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบเมื่อวานต้องบอกเลยนะครับว่ายิ้มไม่หุบเลยสำหรับงานบุญกฐินที่จังหวัดนครสวรรค์แถมปังมากๆอีกด้วยนะครับเห็นแล้วปลื้มใจแทนเลยนะครับถ้าท่านใดยังไม่ได้ชมไปชมที่น้องลีโอไมค์หมดหนี้ได้เลยนะครับหลังจากจบงานน้องลีโอมีโพสต์ช่วงเวลา 02:42 น.บอกว่าถึงบ้านแล้วครับนครสวรรค์น่ารักจังแฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ดลีโอไมค์หมดหนี้พี่ซันไมค์ทองคำขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับขอบคุณมาลัยน้ำใจแม่ๆออนไลน์ขอบคุณที่ไปให้กำลังใจด้วยนะครับน้องลีโอก็โพสต์บอกทุกท่านนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเพราะถึงบ้านแล้วและในวันนี้นะครับน้องลีโอมีโพสต์ภาพสุดประทับใจมาลัยปีกนกพร้อมคำขอบคุณดังนี้นะครับขอบคุณมาลัยจากแม่ๆทางบ้านขอบคุณปีกนกแก๊งนางฟ้าขอบคุณเจ้าภาพคุณตาคุณยายน้อยแม่นันลำปางแม่ตุ๊กลำปางที่เมตตาจ้างน้องลีโอไปแสดงงานกฐินขอบคุณแม่ๆที่ไปให้กำลังใจขอบคุณมาลัยหน้าเวทีขอบคุณทีมแอดมินด้วยนะครับ4 พฤศจิกายน 2566 ขอบคุณทุกๆคนครับเจอกันงานหน้านี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งงานที่จบไปอย่างมีความสุขกันทั่วหน้านะครับได้รับทั้งบุญและความสุขจากการดูศิลปินที่ท่านรักร้องเพลงให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโอและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ Kangpikbin ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ